สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง วันนี้อ่านหนังสือ พระกรรมฐานสู่ล้านนาตอนที่2 ภาคที่ 8 เรื่องสู่ยุควัดป่าอาจารย์มั่น ในหัวข้อ วัดป่าอาจารย์มั่นและพระมหาธาตุมณฑป หน้าที่ 542 เรื่องสุดท้ายที่ถือเป็นการปิดหนังสือมาจากส่วนหนึ่งของพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อจำรัด รักษาการเจ้าอาวาสผู้นำศรัทธาญาติโยมก่อสร้างพระมหาธาตุมณฑปเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และบูรพาจารย์สายพระกรรมฐานรุ่นแรกที่เคยมาพักบำเพ็ญเพียรณสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ พระธรรมเทศนาครั้งนี้หลวงพ่อจำรัดได้แสดงเพื่อต้อนรับพระป่าคณะทอ01มีนบุรี เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2546 ผมจึงขออัญเชิญพระธรรมเทศนาบางส่วนมาเสนอ เป็นการปิดท้ายหนังสือดังนี้ สถานที่นี้นับว่าเป็นสถานที่มงคลอย่างยิ่ง ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าหลวงปู่มั่นของเราซึ่งถือว่าเป็นพระบูรพาจารย์ในสายปฏิบัติในสายพระกรรมฐาน ท่านได้มาพักจำพรรษาที่นี่1พรรษา ในปีพุทธศักราช 2481 นอกจากนั้นท่านยังแวะเวียนมาพักที่นี่เป็นการชั่วคราวหลายครั้งหลายครา หลวงปู่มั่นได้มากระทำความเพียรจนกระทั่งได้บรรลุพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ และเมื่อท่านได้บรรลุแล้ว ท่านก็ยังไม่กลับภาคอีสาน ยังอยู่ภาคเหนือนี้เป็นเวลาถึง 11 ปีช่วง 11 ปีนั้น องค์ท่านก็ได้มาพักจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นเวลา1พรรษา เพราะฉะนั้นสถานที่นี้เป็นสถานที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง และเมื่อหลวงปู่มั่นได้ถึงมรณภาพแล้ว ทางชาวอำเภอพร้าว ร่วมกับทางหลวงปู่สิม ซึ่งเป็นหัวหน้าได้นำคณะศรัทธาชาวอำเภอพร้าว แล้วก็คณะศรัทธาชาวกรุงเทพมหานคร มาก่อสร้างณสถานที่นี้เป็นวัดขึ้นมา และก็ได้ให้ชื่อว่าวัดป่าอาจารย์มั่น เอาชื่อหลวงปู่มาเป็นชื่อวัด ฉะนั้นสถานที่นี้ก็นับว่าเป็นสถานที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ร่องรอยเดิมที่หลวงปู่ได้มาพักจำพรรษาที่นี่ ที่ยังคงปรากฏอยู่ก็คือ ทางเดินจงกรม ท่านทั้งหลายจะได้ไปดูไปนมัสการ เป็นทางเดินจงกรมเก่าของหลวงปู่มั่น ที่ยังปรากฏร่องรอยอยู่ อาตมาได้มาจำพรรษา มาปฏิบัติภาวนาที่นี่เมื่อปีพ.ศ. 2434 แล้วก็หลังจากนี้อาตมาก็ได้ไปจำพรรษาที่อำเภอหัวหิน ที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่หลุย ก็ได้มีชาวลูกศิษย์ของหลวงปู่หลุยที่หัวหิน ก็ได้มาปรารภกับอาตมาภาพว่า บัดนี้บรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นที่ได้มรณภาพไปแล้วหลายองค์ ต่างก็มีเจดีย์ของหลวงปู่เหล่านั้นมากมายหลายแห่ง แต่ว่าหลวงปู่ใหญ่ของเรายังไม่มี หมายถึงว่าของหลวงปู่มั่นยังไม่มีเจดีย์ มีแต่พิพิธภัณฑ์ที่หลวงโปรดเกล้าให้สร้างที่จังหวัดสกลนคร แต่ว่าเจดีย์ที่เป็นเจดีย์หลวงปู่มั่นจริงๆยังไม่มี ก็ขอให้ลูกหลานนำไปคิดไปพิจารณาดูกัน เมื่ออาตมาภาพได้รับคำปรารภจากญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หลุยที่หัวหิน ปรารภมาอย่างนั้น ก็พอดีกับอาตมาภาพก็คิดอยู่ในใจอยู่เหมือนกันว่า ณสถานที่นี้เป็นมงคล เป็นสถานที่ภาวนาที่ดีมาก ก็น่าจะมีอนุสรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการรำลึกถึงหลวงปู่ที่หลวงปู่ได้มาจำพรรษาที่นี่ ก็พอดีกับที่ชาวหัวหินปรารภขึ้นมา และชาวหัวหินเขาก็ได้มีจิตเมตตาได้พากันมาทอดกฐินที่นี่ แล้วก็ถวายไว้เป็นเงินทุนที่จะก่อสร้างอนุสรณ์สถานต่อไป เป็นเงิน 200,000 บาท อาตมาก็ได้เก็บเอาไว้ฝากธนาคารเอาไว้ จนกระทั่งมาปีพ.ศ. 2545 อาตมาไปจำพรรษาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนที่กรุงเทพมหานคร ก็ได้ปรารภเรื่องนี้กับบรรดาลูกศิษย์ที่มาปฏิบัติพระกรรมฐานที่วัดพระศรีมหาธาตุกัน ลูกศิษย์เขาก็เลยคิดที่จะพยายามให้มีอนุสรณ์สถานของหลวงปู่มั่นที่นี่ ก็จึงได้มีการทอดกฐินกันขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2545 ในการทอดกฐินครั้งนั้น ก็ตั้งใจว่าจะเป็นการประเดิมในการที่จะวางศิลาฤกษ์ การที่จะก่อสร้างพระมหาธาตุมณฑป ก็ปรากฏว่าในการทอดกฐินครั้งนั้น ก็ได้ปัจจัยมาถึง 1,500,000 บาท เป็นทุนเริ่มต้นในการที่จะก่อสร้างพระมหาธาตุมณฑป แล้วก็ได้เลิกวางศิลาฤกษ์ ในปีพ.ศ. 2545 เป็นต้นมา ก็ปรากฏว่าเมื่อได้เริ่มวางศิลาฤกษ์แล้ว ก็ได้มีบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายให้ความสนับสนุนให้ความอนุเคราะห์ ให้ความอุปถัมภ์ในการที่จะก่อสร้างพระมหาธาตุมณฑปนี้ ก็ปรากฏว่าในการก่อสร้างพระมหาธาตุมณฑปก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไร สามารถดำเนินการก่อสร้างมาใกล้เสร็จ จนกระทั่งถึงบัดนี้ก็ถือได้ว่าสำเร็จประมาณสัก 99% ยังขาดเหลืออีกบ้าง เล็กน้อย ก็ด้วยเงินทุนทั้งหมดด้วยกันประมาณ 6 ล้านบาท ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร ก็นับว่าเป็นบุญบารมีของวัดป่าอาจารย์มั่น ที่ได้มีอนุสรณ์สถานนี้ขึ้นมา และก็เป็นบุญบารมีของชาวอำเภอพร้าวด้วย ที่จะได้มีสถานที่สักการะ เคารพบูชากราบไหว้ บรรดาพ่อแม่ครูอาจารย์ และก็ในขณะเดียวกัน ทางวัดก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระสังฆราช ได้พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุให้มาบรรจุอยู่บนยอดข้างบนนั้น ก็ได้บรรจุไปเรียบร้อยแล้ว ในพระมหาธาตุมณฑปที่ได้ก่อสร้างครั้งนี้จุดประสงค์ส่วนใหญ่ก็เป็นอนุสรณ์สถานให้กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต กับพระบูรพาจารย์สายปฏิบัติหรือสายวิปัสสนาธุระ ในพระมหาธาตุมณฑปนี้ การก่อสร้างเราพยายามที่จะให้มีความหมายในเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นประการสำคัญ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ประการแรกนั้นรูปลักษณ์ของพระมหาธาตุมณฑปนี้ก็ยากที่จะให้เป็นศิลปะในทางด้านของภาคเหนือกับภาคอีสานผสมประสานกัน เหตุผลก็คือหลวงปู่เรานั้นเกิดในภาคอีสาน แต่ว่าสำเร็จอริยบุคคลในภาคเหนือ เพราะฉะนั้นส่วนยอดของพระมหาธาตุมณฑปนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของภาคอีสานก็คือพระธาตุพนม ส่วนล่างลงมาก็เป็นสัญลักษณ์ทางด้านล้านนา เป็นของทางภาคเหนือ พระมหาธาตุมณฑปนี้หลังคาเป็น4ชั้น หมายถึงอริยสัจ4 พระมหาธาตุมณฑปนี้เป็น8เหลี่ยมด้วยกันหมายถึงอริยมรรคมีองค์8 พระมหาธาตุมณฑปนี้สูง3ชั้น มีพื้น3ชั้น ชั้นที่1 ชั้นที่2 ชั้นที่3 หมายถึงศีล สมาธิ ปัญญา พระมหาธาตุมณฑปนี้มีอยู่4มุม4ด้าน ก็หมายถึงมหาสติปัฏฐาน4 และพระมหาธาตุมณฑปนี้มีประตูเข้า3ด้าน 3ทางด้วยกัน หมายถึงพระไตรลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พระมหาธาตุมณฑปนี้มีฉัตร9ชั้น อยู่ชั้นบนหมายถึงพระมหาธาตุมณฑปนี้สร้างในรัชกาลที่9แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ภายในบรรจุพระประธานเป็นปางปฐมเทศนาแบบของที่สารนาถที่พาราณสี อาตมาได้แบบนี้มาก็มาหล่อเป็นพระประธานปางปฐมเทศนา ในแบบของดั้งเดิมของรูปเดิมก็เป็นพระที่สร้างในราวพ.ศ. 800 ปัจจุบันนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในเมืองพาราณสีก็ได้แบบนั้นมา แล้วก็มาหล่อเป็นพระประธาน เมื่อญาติโยมไปดูที่พระมหาธาตุมณฑปแล้วก็จะเข้าใจ ในพระมหาธาตุมณฑปนี้ประกอบด้วยรูปหล่อของบูรพาจารย์ ในสายปฏิบัติพระกรรมฐาน10ท่านด้วยกัน ตั้งแต่หลวงปู่เสา ซึ่งเป็นพระอาจารย์องค์แรกองค์เดียวของหลวงปู่มั่น แล้วเราก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ด้วย แล้วก็มีรูปหลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่สิม หลวงปู่เทศ หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ขาว หลวงปู่หลุย หลวงปู่ชอบ 10 องค์ด้วยกัน แล้วแต่ละองค์ก็ได้มีผู้ใจบุญมอบพระธาตุของท่านแต่ละองค์มาให้ ซึ่งก็ได้บรรจุในเจดีย์องค์เล็กๆ วางไว้ที่หน้ารูปหล่อของท่าน เมื่อท่านทั้งหลายไปชมแล้วก็จะเห็น เป็นพระธาตุของแต่ละองค์ประดิษฐานไว้ที่หน้ารูปหล่อเหมือนของท่าน แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุบางส่วนที่สมเด็จพระสังฆราชพระราชทานมาให้ ก็ได้บรรจุไว้ในเจดีย์องค์เล็กๆที่หน้าพระประธานด้วย นี่คือเรื่องของพระมหาธาตุมณฑปที่เราได้ก่อสร้างไปเรียกว่าก็ได้เสร็จสิ้นไปประมาณ 99% เหลืออีกบางส่วนที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดี ก็คงจะตกแต่งให้เสร็จในไม่ช้านี้ ในเรื่องของหลวงปู่มั่นนั้น ที่ได้มาพักจำพรรษาอยู่ที่นี่บัดนี้ทำให้เราได้มีอนุสรณ์สถานเป็นที่เคารพบูชากราบไหว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านหลังของพระมหาธาตุมณฑปอาตมาได้จารึกคำสอนของหลวงปู่มั่นที่สำคัญ ที่ท่านทั้งหลายบางท่านอาจจะทราบมาแล้วว่าคำสอนที่สำคัญของหลวงปู่มั่นนั้นก็คือ ในเรื่องของมุตโตไทย มุตโตไทยเป็นหัวข้อพระธรรมเทศนาของหลวงปู่มั่น ซึ่งคำว่ามุตโตไทยนั้น ได้รับการขนานนามขึ้นโดยท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่น ซึ่งได้มาร่ำเรียนในกรุงเทพมหานครอยู่ที่วัดบรมนิวาส ในขณะนั้นท่านเป็นเจ้าคณะภาคทางภาคเหนือ ท่านกำลังที่จะเตรียมตัวมาตรวจงานทางภาคเหนือ พอดีหลวงปู่มั่นก็ลงมาจากจังหวัดอุบล ทางท่านเจ้าคุณพระอุบาลีก็ได้นิมนต์หลวงปู่มั่นตามมาด้วย เมื่อมาถึงเชียงใหม่ก็มีญาติโยมเข้ามานิมนต์ท่านเจ้าคุณอุบาลีขึ้นแสดงธรรม แต่ท่านเจ้าคุณอุบาลีไม่ได้ขึ้นแสดง ให้หลวงปู่มั่นขึ้นแสดงธรรมแทน เมื่อหลวงปู่มั่นแสดงธรรมเสร็จแล้ว ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีก็กล่าวกับญาติโยมทั้งหลายที่มาฟังธรรมอยู่ในขณะนั้นว่า เทศท่านมั่นนั้นเป็นมุตโตไทยโดยแท้ ในตอนหลังทราบว่าความหมายของคำว่ามุตโตไทย แปลว่า แดนแห่งความหลุดพ้น หมายความว่าคำสอนของหลวงปู่มั่น เนื้อหาพระธรรมเทศนาของหลวงปู่มั่น มุ่งไปสู่ความบรรลุสู่ความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นในตอนหลัง เขาก็พยายามรวบรวมบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มั่น ได้พยายามรวบรวมข้อธรรมคำสอนของท่าน และภายหลังเมื่อหลวงปู่มั่นถึงแก่มรณภาพ เขาก็ได้พิมพ์หนังสือหัวข้อ พระธรรมเทศนาหลวงปู่ 17 ข้อนี้ขึ้นมา โดยให้ชื่อว่ามุตโตไทย ซึ่งในคำสอนของหลวงปู่มั่นในมุตโตไทยนั้น เวลาที่บรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่เอามาเทศในสมัยต่อๆมา ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่แหวนก็ดี หลวงปู่ฟั่นก็ดี หลวงปู่ขาวก็ดี ก็อ้างในมุตโตไทยของหลวงปู่นี้เป็นประการสำคัญ เพราะเหตุฉะนั้น ในพระกรรมฐานเราจึงถือว่าหนังสือมุตโตไทย หรือว่าพระธรรมเทศนาหลวงปู่มั่นนี้ ถือว่าเป็นคัมภีร์สำคัญสมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ ปัจจุบันก็มีอยู่แต่ในหนังสือ ซึ่งหนังสือนั้นมันอาจสูญหายอาจถูกทำลายได้ อาตมาก็มาคิดว่าหน้าที่จะอนุรักษ์เอาไว้ให้มั่นคงทนถาวรต่อไป อาตมาก็เลยจารึกพระธรรมเทศนาของหลวงปู่มั่น มุตโตไทย 17 ข้อนี้เอาไว้ในแผ่นหินแกรนิต ตัวหนังสือสีทอง ด้านหลังพระมหาธาตุมณฑปนี้ ญาติโยมก็คงจะได้ไปเห็น เป็นคำสอนที่สำคัญของหลวงปู่มั่นมากในเรื่องของมุตโตไทย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้ไปดูพระมหาธาตุมณฑปแล้ว ก็จะได้เข้าใจว่ารูปลักษณ์ของพระมหาธาตุมณฑปแต่ละส่วนนั้นมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ก็ขอเล่าย่อๆแค่นี้ อาตมาภาพขออนุโมสาธุการ